สวัสดีครับ ฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบสอง เรอัลมาดริดชนะราโยบาเยกาโน สองหนึ่ง เรอัลเบติสชนะวาเลนเซีย สองหนึ่ง เคตาเฟ่เสมอเซตาบิโก้ ศูนย์ศูนย์ แอตเลติกบิลเบาเสมอเรอัลโซซิดัด หนึ่งหนึ่ง มายอร์กาชนะเซบีย่า สี่หนึ่ง เอสปันญ่อลพ่ายเดปอร์ติโวอลาเบส หนึ่งสอง เรอัลโอเบียโด้ชนะกิโรนา หนึ่งศูนย์ โอซาซูน่าเสมอบียาร์เรอัล สองสอง เลบันเต้เสมอแอตเลติโกมาดริด ศูนย์ศูนย์ เอลเช่ ซีเอฟ พ่ายบาร์เซโลนา หนึ่งสาม สรุปตารางคะแนนฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน นัดที่ ยี่สิบสอง จ่าฝูงเป็นของบาร์เซโลนามี ห้าสิบห้า คะแนน ที่ สอง เป็นเรอัลมาดริดมี ห้าสิบสี่ คะแนน ที่ สาม เป็นแอตเลติโกมาดริดมี สี่สิบห้า คะแนน ที่ สี่ เป็นบียาร์เรอัลมี สี่สิบสอง คะแนน เรอัลเบติสที่ ห้า เอสปันญ่อลที่ หก เซตาบิโกที่ เจ็ด เรอัลโซซิดัดที่ แปด ดาวซัลโวฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน นัดที่ ยี่สิบสอง กิลิยัน เอ็มบัปเป้ เรอัลมาดริด ยี่สิบสอง ประตู เวดัต มูริกี้ มายอร์กา สิบห้า ประตู เฟอร์ราน ตอเรส บาร์เซโลนา สิบสอง ประตู อันเต้ บูดิเมีย โอซาซูน่า สิบ ประตู โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ บาร์เซโลนา เก้า ประตู ลามินยาเมา บาร์เซโลนา เก้า ประตู คูโก เฮอร์นันเดส เรอัลเบติส แปด ประตู อัลเบอร์โต โมเรโร บียาร์เรอัล แปด ประตู ฟุตบอลลาลีกาประเทศสเปน ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบสาม คืนวันศุกร์ที่ หก กุมภาพันธ์ตีสาม เซตาบิโก้พบโอซาซูน่า คืนวันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองทุ่มตรง ราโยบาเยกาโนพบเรอัลโอเบียโด สี่ทุ่มสิบห้านาที บาร์เซโลนาพบมายอร์กา เที่ยงคืนครึ่ง เซบีย่าพบกิโรนา ตีสาม เรอัลโซซิดัดพบเอลเช่ ซีเอฟ คืนวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองทุ่มตรง เดปอร์ติโวอลาเบส พบเคตาเฟ่ สี่ทุ่มสิบห้านาที แอตเลติกบิลเบาพบเลบันเต้ เที่ยงคืนครึ่ง แอตเลติโกมาดริดพบเรอัลเบติส ตีสาม วาเลนเซียพบเรอัลมาดริด คืนวันจันทร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ตีสาม บียาร์เรอัลพบเอสปันญ่อล ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ